สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่มุกค่ะ
เจนค่ะ
จ๋าค่ะ
ค่ะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาเจอแฟนๆเป็นทางการครั้งแรกของการชมภาพยนตร์
อืมก็ถ้าเจนก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ อย่างตอนแรกเหมือนแบบว่ามีถ่ายรูปกันด้วยก็เหมือนไม่ได้อยู่หน้ากล้องมานาน <laughs> ก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนมากๆเลย
ไข่มุกก็คิดถึงเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่เอ้ยวันนี้แบบได้มาเจอแฟนคลับที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
อืมเหมือนกันค่ะก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนคลับทุกคนแล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นอย่างทางการพร้อมกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
อื ม
ก็ดีใจเห็นแบบว่าแฟนๆแบบใส่เสื้ออะไรอย่างนี้มาด้วยมาต้อนรับแล้วก็ถ่ายรูปให้ความอบอุ่นกับพวกเราเหมือนเดิมเลยก็ดีใจเนาะ
แล้วก็วันนี้ได้มาชมภาพยนตร์กับแฟนๆเนาะอยากให้น้องๆเราฝากภาพยนตร์แล้วก็ชวนแฟนๆชมภาพยนตร์ในวันที่จะถึงวันเข้าฉายที่จะถึงนี้หน่อย
อืมงั้นทีละคนเลยละกัน
ได้ค่ะก็อย่าลืมนะคะมารับชมภาพยนตร์ Face of the Moon นะคะแล้วก็อย่าลืมพกทิชชู่มาซับน้ำตาด้วยค่ะเพราะว่าซึ้งกินใจแน่นอน
ก็สำหรับใครที่ดู teaser มาก่อนนะคะหรือ trailer มาก่อนก็อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นั้น
อ่า
มีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
เป็นยังไงอะฮิมิสึ
<laughs> ก็พูดได้แค่นี้แล้วกันค่ะยังไงก็ต้องมาดูตัวเต็มในโรงให้ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนของสายหนังแนวญี่ปุ่นหรือว่านิยายญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับทุกคนเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนวแบบว่าโรแมนติกแล้วก็ดราม่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องราวแฟนตาซีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อยากให้ทุกคนมาชมนะคะเป็นแบบว่าความรักความรักอะไรอย่างนี้น่าจะเหมาะกับเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักค่ะ
อืม
ก็ขอวนมาเรื่องงานของน้องๆหน่อยได้ไหมคะแฟนๆน่าจะต้อง อยากดูแล้วก็รอติดตามกันแน่เลยว่าแบบแผนงานของเด็กๆมีอะไรกันบ้างมีอะไรที่พอ spoil แฟนๆได้บ้างไหมคะ
งั้นก็เอาคนที่มีงานก่อน
ได้ค่ะก็ของไข่มุกนะคะเร็วๆนี้นะคะวันที่ 12 กุมภาก็จะมีงานไข่มุกวาเลนไทน์ปาร์ตี้ค่ะก็เป็น fan meet ครั้งแรกของไข่มุกเลยแล้วก็จะเปิดจองบัตรวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ของเจนก็ กำลังจะมี plan ในเร็วๆนี้ยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะของหนูก็เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่ามี spoil นิดนึงอยากเปิดช่อง YouTube ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตัดต่อแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะคะ
ค่ะแล้วของน้องเจนน้องไข่มุกนะคะมีช่อง กันหรือเปล่า
อ๋อ
มีไหม
ของพี่ไข่ก่อน
ของไข่มุกมีนะคะ ก็พิมพ์คำว่าไข่มุกนะคะ O 5ตัวค่ะ ก็จะเจอไข่มุกเลย แล้วก็มีคอนเทนต์เป็นแบบว่าไข่มุกไดอารี่อะไรอย่างงี้ เป็นแบบ
อืม
vlog ไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นคอนเทนต์ cast เกมด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ไข่มุกก็สนใจกำลัง cast เกมอยู่ด้วยค่ะ
ของเจนก็เร็วๆนี้เหมือนกันค่ะยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้คิดแนวทางของช่องเป็นแน่นอนก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ตั้งช่องขึ้นมา
แล้วพอมาลุยงานเดี่ยวของตัวเองกันแล้วนะเด็กๆมี แผนหรือโฟกัสไว้ไหมคะว่าเออปีนี้เราจะเน้นไปทิศทางไหนกันก่อนแบบเช่นหนูอยากแสดงก่อนเป็นนักร้องหรือว่าเดินสายยูทูบเบอร์
ก็ไข่มุกคิดว่าอยากทำหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ที่เราแบบอยากทำอย่าง YouTube หรือว่า TikTok อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยลองทำแล้วก็อยากลองทำดูค่ะ แล้วก็อยากเป็น แม่ค้าท่านหนึ่งด้วย
เนาะ
<laughs> อยากแบบ
ตอนนี้ก็เป็นอยู
ใช
เป็
่
นอ่ยู่ใช่ก็แบบว่าอยากแบบว่าลองฝึกเป็นแม่ค้าออนไลน์ดูว่าเอ้ยจะ work ไหมอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ถ้าในอนาคตมีโอกาสต่อยอดก็อยากจะแบบเติบโตไปเรื่อย ๆ ด้วยค่ะ
ของเจนก็ ตอนนี้อยากลองด้านการแสดงค่ะแต่ว่าความจริงแล้วก็อยากลองในหลายๆด้านเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังลงเรียนการแสดงอยู่ยังไงก็เข้ามาได้นะคะการแสดงได้หลากหลายรูปแบบค่ะ
ค่ะของจ๋าก็เหมือนกันนะคะก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆที่แบบว่าตอนอยู่ในวงไม่ได้ทำเนาะอย่างเช่นการแบบเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็เรื่องการแสดงก็อยากกลับมาโฟกัสค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้น้องๆฝากช่องทางการติดต่อและติดตามผลงานน้องๆหน่อยค่ะแล้วก็อยากเน้นอะไรให้แฟนๆเป็นพิเศษก็บอกได้เลยนะ
ค่ะก็ Happy Valentine Day ล่วงหน้าละกันนะคะ ก็สุขสันต์เดือนแห่งความรักละกันค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักนะคะ
แล้วช่องทางการติดต่อของพี่ไข่มุกยังไงคะ
อ๋อช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ IG Facebook TikTok YouTube นะคะ มี 4 อย่างที่เล่นนะคะ แล้วก็ติดต่องานได้ที่ bio นะคะ
ได้ค่ะก็ถ้าพูดถึงเดือนแห่งความรักยังไงทุกคนก็ ความจริงแล้วไม่อยากให้โฟกัสว่าเป็นเดือนแห่งความรักที่อยากจะพูดคืออยากให้ทุกคนมองว่าทุกเดือนไม่ว่าจะเดือนไหนก็สามารถเป็นเดือนแห่งความรักได้อาจจะเริ่มจากการรักตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยมอบความรักนี้ให้กับคนรอบข้างก็ได้ค่ะก็ช่องทางการติดต่อของเจนะคะก็จะมีทั้ง Instagram Twitter Facebook TikTok ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะติดต่องานก็ทาง bio Instagram ค่ะ
<laughs> อะไรต่อดีนะ <laughs>
ความรักความรักอันขึ้นมา
ก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักก็หวังว่าทุกคนจะได้มีช่วงเวลาที่ดีกับคนที่คุณรักนะคะวิสวยอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะก็ Instagram Facebook นะคะแล้วก็รวมไปถึง TikTok ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ